สวัสดีครับ วันนี้เราทำแกนก้านถีบ สองD นะครับ เริ่ม part เป็นของ Drawing นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เลือกที่กระดาษนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ชิ้นงานนะครับ แกนก้านถีบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลบชิ้นงานที่เราไม่ใช้ออกไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เลือกนะครับ ให้มันเป็นแบบไหนนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เลือกเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ ไม่มีความต่างนะครับ เลือกนะครับ แล้วกดโอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการใช้คำสั่ง insert model item นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตกลงนะครับ ก็จะได้ขนาดนะมานะครับ อ่า ขอแบ็กก่อนนะครับ อืม model item อ่า โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้ Smart Dimension อีกนะครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ลบทิ้งนะครับ โอเคนะครับ อ่า เราก็ใส่ต่อนะครับ อ่า โอ้โอ้โอ้ back โอเค อ่า นี่ความยาวทั้งหมดนะครับ อืม back โอเค ตรวจสอบนะครับว่าเรายังลืมอะไรอีกหรือเปล่านะครับ Insert annotation อ่า Center mark โอเค เท่านี้นะครับ แกนก้านถีบของเราก็เสร็จแล้วนะครับ